คุณสำคัญหรือแค่สำรองสำหรับเขาอะวันนี้นะคะมาในหัวข้อ topic เด็ดๆโดนใจกันอีกเช่นเคยนะคะลูกๆนะซึ่งวันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะที่เหมาะสำหรับลูกๆทุกคนที่มีคนคุยกันอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นแฟนกันก็ได้แล้วอยากจะรู้และสงสัยว่าคนคุยของลูกๆเนี่ยหรือแฟนของลูกๆเนี่ยเขามองเราเขาเห็นเราสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนหรือเห็นเราเป็นแค่ตัวสำรองเป็นเรื่องรองของเขาในชีวิตเอาละเดี๋ยวอาจารย์แม่มาสับไพ่แรนดอมกันเลยนะคะแน่นอนค่ะก็เป็นการอ่านไพ่นะคะทำนายโดยภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้ถ้าพลังงานไพ่ออกมาดีและตรงนะคะก็ขอให้รับคำทำนายไปนะคะลูกๆแต่ถ้าเป็นพลังงานไพ่ที่ออกมาไม่ตรงไม่ดีอย่าคิดมากดูดวงอย่างมีสตินะคะลูกๆนะเพราะเป็นพลังงานไพ่โดยภาพรวมค่ะลูกๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าเราสำคัญหรือเป็นแค่ ตัวสำรองนะคะมาดูกันซิว่าไพ่นะคะ Oracle จะบอกว่าอะไร ไพ่นี้นะรู้สึกว่าลูกๆกับเขาเนี่ยก็มีปัญหากันค่อนข้างที่จะ บ่อยนะ มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ตลอดเลยนะ มีเรื่องทำให้เข้าใจผิดหรือว่าตัวลูกๆเนี่ยไปรับรู้เรื่องอะไรของเขานะคะอาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงเรื่องของมือที่3ก็ได้นะคะ ไพ่นะคะกำลังจะบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการปรับความเข้าใจกับเขาแล้วนะคะยัง ไพ่แนะนำว่าให้กลับมาปรับความเข้าใจกับตัวเองอยากให้ลูกๆเนี่ยนะคะ ปล่อยวางนะคะในเรื่องราวที่ลูกๆคิดเครียดถึงเขานะคะที่เป็นทุกข์กังวลอยู่ปล่อยวางไปบ้างแล้วอยากให้ลูกๆนะคะตระหนักถึงปัญหาด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลูกๆนะคะก็ถามว่าสำคัญไหม ก็สำคัญนะ ก็สำคัญในระดับหนึ่งแต่เหมือนเขาเองก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินนะคะการงานเนี่ยเห็นไหมเขาให้ความสำคัญกับการเงินการงานมากกว่ากับลูกๆเนี่ยเอาตรงๆนะคะเป็นเรื่องรองไปเสียแล้วนะดูสิไพ่ขึ้นมาเลย เขาเห็นลูกๆเนี่ยเป็นเรื่องรองแล้วก็เขาคิดว่าลูกๆคงเข้าใจเขาเสมอ นะคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็คือยังเข้าใจเขาเสมอนั่นเองนะเพราะฉะนั้นลูกๆปล่อยวางนะคะแล้วหันมาดูแลใส่ใจตนเองบ้างนะคะลูกๆนะรักตัวเองเยอะๆนะ